เอาตอนนี้นะครับการท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยนะคึกคักมากนะคุณนันทิยาแต่ว่า
ค่ะ
หลายคนบอกว่าก็อยากจะไปเที่ยวเมืองนอกด้วยอ่ะนะ
อืม
ประเทศหนึ่งเนี่ยที่พอบอกร้อนๆปุ๊บไปหนาวที่ญี่ปุ่นดีกว่า
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับใจเย็นๆนะครับ ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับซึ่งได้เดินทางมาเยือนเมืองไทยพร้อมกับนายฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเนี่ยเดินทางมา เยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะถือว่าในรอบเก้าปีเลยที่นายกญี่ปุ่นมาเมืองไทยนะครับมาเจรจาความเมืองกับท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นคุณฮิคาริโกะโอโนะเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นยังไม่มีแผนเปิดรับนักท่องเที่ยวในเวลานี้นะครับแต่คาดว่านะหรือหวังว่าจะเปิดรับได้ภายในปีนี้นะครับอ่านี่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นรอก่อนนะครับ
อื ม ค่ะ
มาเที่ยวที่เมืองไทยก่อน
ค่ะ
นะ บอกร้อนก็รอเดี๋ยวร้อนร้อนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะมีหนาวอีกมาแซมแซม
วันนี้ไง วันนี้หนาวไง
เอออย่างวันนี้ก็หนาวเนี่ยนะคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยโทรมาบอกไม่ใช่โทรมาอ่า
<chuckles>
inbox เข้ามาเม้นบอกว่าที่โน่นที่นี่ก็หนาว
ค่ะ
นะ อ่า
อากาศดี ๆ แบบนี้ก็ออกไปเที่ยวกันนะคะ
ครับ